สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปทำโจทย์จากเพจเตรียมสอบก.พ. By314 ค่ะ ค่ะสำหรับในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาพูดเรื่องของสดมภ์ค่ะ สดมภ์คืออะไร สดมภ์นะคะ ถ้าพูดตามภาษาง่ายๆที่เราเข้าใจกันก็คือคอลัมน์นั่นเองค่ะ มันก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างคอลัมน์กกับคอลัมน์ขหรือสดมภ์กกับสดมภ์ขนั่นเองค่ะ โดยที่ข้อข้อหนึ่งนะคะ ข้อข้อหนึ่งก็จะมีค่าของสดมภ์กอยู่ แล้วก็สดมภ์ขอยู่ โดยที่มีสดมภ์คนะคะ เป็นตัวช่วยกำหนดเพิ่มเติม เป็นตัวอธิบาย ที่ทำให้เราสามารถนำไปวิเคราะห์หาค่าของสดมภ์กและสดมภ์ขได้ค่ะคำตอบนะคะ ในข้อ 1 เราจะลักษณะการตอบของโจทย์สดมภ์นะคะ มันจะตอบเหมือนกันคือ ถ้าจะตอบ 1 ก็คือถ้าค่าของสดมภ์กมากกว่าสดมภ์ขตอบ 2 ถ้าค่าของสดมภ์ขมากกว่าค่าของสดมภ์กตอบ 3 ถ้าค่าของสดมภ์กเท่ากันกับค่าของสดมภ์ขแล้วก็ตอบ 4 ถ้าหากว่าเราสรุปไม่ได้นะคะ ว่าค่าของสดมภ์ไหนมีค่ามากกว่ากัน ก็โจทย์ลักษณะนี้นะคะ ก็จะตอบแบบนี้ในทุกๆข้อเลยนะคะ เราลองมาดูข้อ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ ขอเขียนไว้หน่อยนะคะว่าสดมภ์ก ข แล้วก็ข ข้อ 1 นะคะ เขากำหนดให้ว่าสดมภ์กมีค่าเท่ากับ a ส่วน b สดมภ์ข b ส่วน a แล้วก็มีการอธิบายเพิ่มเติมจากสดมภ์คนะคะว่า a น้อยกว่า b แล้วก็น้อยกว่า 0 เราลองมาสมมุติค่ากันนะคะ ถ้าหากเจอโจทย์ในลักษณะที่เป็นตัวแปรมาเปรียบเทียบกันแบบนี้ เราจะต้องทำการลองแทนค่าสมมติค่าเข้าไป โดยที่ให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขของสดมภ์คที่เขากำหนดไว้ให้ค่ะอย่างข้อนี้นะคะ เขากำหนดให้ว่า a น้อยกว่า b และ b น้อยกว่า 0 เรามาสมมุติว่าให้ b น้อยกว่า 0 ให้ b เป็นลบ1ละกันลองสมมุตินะคะ แล้วก็ a น้อยกว่า b งั้นให้ a เป็นลบ2พอเราแทนค่าไปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำค่าที่เราแทนเนี้ยกลับไปแทนในสดมภ์กแล้วก็ขอ แบบนี้สดมภ์กว่า a ส่วน b ก็เท่ากับลบ2หารด้วยลบ1สดมภ์ข b ส่วน a ก็จะเป็นลบ1หารด้วยลบ2 นี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 ลบหารลบนะคะ ก็จะกลายเป็นบวก อันนี้ก็เท่ากับ 1 ส่วน 2 หรือมีค่าเท่ากับ 0.5 นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับการแทนครั้งที่ 1 นะคะ เราก็จะเห็นว่า สดมภ์กนะคะมากกว่าสดมภ์ขเพราะว่า 2 มากกว่า 0.5 นั่นเองนะคะ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะคะ เราลองแทนอีกรอบหนึ่งดูนะคะ เราไม่ควรที่จะตัดสินเพียงแค่ครั้งเดียว เราลองมาแทนค่าอื่นดู ลองค่าที่เป็นค่าแปลกๆ ลองเอาเป็นจุดทศนิยมดูก็ได้ค่ะ แทนครั้งที่ 2 ลองให้ a เป็นลบ 0.7 ดูนะคะ แล้วก็ให้ b เป็นลบ 0.5 ก็ลบ 0.5 ก็น้อยกว่า 0 แล้วก็ลบ 0.7 ก็น้อยกว่าลบ 0.5 อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองมาแทนในสดมภ์กและสดมภ์ขดูค่ะ a ส่วน b ก็กลายเป็นลบ 0.7 หารด้วยลบ 0.5 แล้วก็สดมภ์ขนะคะ b ส่วน a ก็จะกลายเป็นลบ 0.5 หารด้วยลบ 0.7 ตรงนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ 1.4 นะคะ แล้วก็สดมภ์ขนะคะ จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 0.7 นะคะ ในเวลาทำจริงๆก็ลองแทนค่าอะไรที่มันง่ายๆดูก็ได้นะคะ แต่อันนี้แอดมินแค่อยากลองตัวเลขแปลกๆให้ดูเฉยๆค่ะ อย่างนี้นะคะพอเราลองแทนครั้งที่ 2 เราก็ยังจะเห็นว่าสดมภ์กนะคะมีค่ามากกว่าสดมภ์ขอยู่ดีนะคะ แบบนี้เราก็พอที่จะสรุปได้แล้วนะคะว่า ค่าของสดมภ์กมากกว่าค่าของสดมภ์ขเราก็ตอบ 1 ค่ะ หรือว่าถ้าใครยังไม่มั่นใจนะคะ จะลองแทนค่าอื่นๆลงไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นการเช็คชัวร์ค่ะ สมมุติว่าเราลองแทนค่าไหนแล้วนะคะ แล้วคำตอบออกมามันได้ไม่สามารถสรุปได้ เช่นว่าลองแทนค่าครั้งที่ 1 ได้กมากกว่าขแต่พอแทนครั้งที่ 2 ได้ขมากกว่ากเพียงครั้งเดียวนะคะ ที่ได้คำตอบต่างแบบนั้นคือสรุปไม่ได้เลยนะคะ ข้อ 1 ก็เสร็จกันไปแล้วแบบสบายๆอยู่นะคะ ต่อไปลองมาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขากำหนดให้สดมภ์กมีค่าเท่ากับ square root 121 บวกกับ square root 144 แล้วก็สดมภ์ขเป็นค่าของ square root 121 บวกกับ 144 สดมภ์คเขาไม่ได้กำหนดอะไรมาเพิ่มเติมนะคะ เราก็หาค่าจากสดมภ์กแล้วก็เปรียบเทียบกับการหาค่าจากสดมภ์ขได้เลย ในเรื่องของการถอด square root แบบนี้นะคะ เราควร วิธีการที่เราควรจะจำนะคะ ก็คือเราควรที่จะจำเลขของ ค่าที่ยกกำลังสอง เช่นว่า 2 ยกกำลังสองได้ค่าเท่ากับ 4 3 ยกกำลังสอง เท่ากับ 9 จำไปเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยควรจะได้ประมาณค่าของ 14 ยกกำลังสอง แล้วก็ที่ ควรจำอีกค่าหนึ่งก็คือค่าของ 25 ยกกำลังสองนะคะ ถามว่าถ้าเราจำไม่ได้ เราคูณเองได้ไหม คูณได้ค่ะ อย่าง 14 ยกกำลังสองนะคะ เราก็เอา 14 คูณกับ 14 ได้ค่าเท่าไหร่ก็ นี่ แต่ว่าหากเราจำได้นะคะ จะเป็นผลดีกับเราตรงที่เวลาเราเจอโจทย์ลักษณะนี้ ถ้าเราเห็นปุ๊บ เราเกิดความคุ้นเคยว่าเราแบบเห็น เลขพวกนี้บ่อยๆ ผ่านๆตาจนชินนะคะ เราจำได้เราจะรู้เลยว่า square root 121 นี้มันจะมีค่าเท่ากับ 11 แล้วก็ square root ของ 144 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 12 มันก็จะไวขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจำไม่ได้เนี่ย จะจับออกมาหารมันก็ยากอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นค่าของ 11 คูณ 11 แบบเนี้ย ก็ไล่ไม่ถูกนะคะ มันก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วย จนกว่าเราจะไปแบบลอง มั่วๆเลขคูณกันเอาเงี้ยค่ะ ดังนั้นขอแนะนำว่าให้เราจำค่าพวกนี้ เพราะมันได้ใช้อยู่แล้ว มันออกสอบแน่นอนค่ะ หลายๆสนามเลขอย่างเงี้ยค่ะ เขาชอบเอามาเล่นกับเรา อย่างนี้เรามาบวกกันนะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับ 23 ต่อไปนะคะ สดมภ์ขอ square root ของ 121 บวก 144 ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องทำข้างใน square root ก่อนนะคะ จะแยกออกมาไม่ได้ค่ะ มาบวกกันก่อนก็ได้เท่ากับ 5 6 2 ก็จะได้เท่ากับ square root ของ 265 นะคะ จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ แต่เราดูแบบนี้เราไม่รู้หรอก เรายังเปรียบเทียบไม่ได้ บางคนนะคะอาจจะ อยากจะถอด รูทตัวนี้ออกมาให้เป็นค่าออกมา แล้วค่อยมาเปรียบเทียบ23 ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลา แล้วก็สมมุติว่ามันเป็นค่าที่แบบถอดรูทออกมาแล้วมันได้ไม่เป็นเลขลงตัว ไม่เป็นเลขกลมๆสวยๆ มันก็ทำให้ยังติดรูทอยู่ก็ยังมีความยุ่งยากนะคะ วิธีง่ายๆ ขอเสนอวิธีมันง่ายกว่านะคะ ก็คือเรามาจับไอตัวค่าที่เป็น 23 เนี่ยเข้าไปในรูทแทนดีกว่า เพราะเราจับเข้าไปในรูทนะคะ ตัวนี้มันเป็นรูท2ใช่ไหมคะ ก็คือรากที่2 มันก็จะกลายเป็น 23 คูณ 23 แล้วก็คูณไปเลยขอโน้ตหน่อยนะคะ23คูณ23 3 3 9 3 2 6 6 2 6 4ก็เป็น9 2 5ก็เป็นเท่ากับ529นะคะพอจับเข้ามาอย่างนี้เราก็สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้ว square root 529กับ square root 265เปรียบเทียบกันก็คือค่าของกมากกว่าสดมภ์ขนะคะนี่เราก็ตอบได้เลยตอบข้อ1ค่ะโจทย์ที่มันให้ค่าเรามาแบบนี้นะคะก็จะไม่ยากนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องมาแทนค่าตัวแปรเลยเราหาคำตอบได้เท่าไหร่คือมันเปรียบเทียบได้เลยก็เกิดความมั่นใจขึ้นค่ะว่าเราไม่ได้พลาดไม่ได้หลุดอะไรไปหรือเปล่าต่อไปนะคะมาดูข้อที่3กันต่อเลยข้อที่3สดมภ์กให้ค่ามาแล้วว่า108แบบนี้ง่ายเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องหาละเขาให้ค่ามาโดดๆละสดมภ์ขให้ค่า square อ๋อเป็นแบบนี้นะคะก็คือเขาอ่านว่ารากที่3ของ64นะคะอย่างข้อเมื่อกี้นะคะ root 121อ่านว่ารากที่2ของ121นะคะจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันต้องมีเลข2อยู่แต่ว่าส่วนมากในสำหรับ root 2เนี่ยเขาจะละเว้นไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะแต่ให้เรารู้กันว่า root เฉยๆแบบเนี้ยมันเป็นค่าของรากที่2นะคะอย่างนี้ก็อ่านว่ารากที่3ของ64บวกคูณกับ27สดมภ์คไม่ได้กำหนดอะไรมาเหมือนเดิมนะคะก็คือเราหาค่าจากกและขก็นำมาเปรียบเทียบกันได้เลยสดมภ์กเรารู้อยู่แล้ว108ก็ไม่ทำอะไรกับมันละมาทำตรงสดมภ์ขคำว่ารากที่3ของ64หมายความว่าอะไรหมายความว่าต้องมีค่าใดค่าหนึ่งคูณกัน3ครั้งนะคะเนี่ยถอดออกมาจะเท่ากับ x โดยที่ทั้ง3เนี่ยคูณกันจะต้องได้เท่ากับ64พอถอดค่ารากที่3ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับค่าค่าหนึ่งสมมติให้เป็น x นะคะอันนี้คือความหมายของมันเพราะว่าอย่างค่ารากที่2ใช่ไหมคะอย่างค่ารากที่2ของ121จากข้อเมื่อกี้นะคะมันก็คือค่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละคูณกัน2ครั้งอยู่ภายในรูทโดยที่2อันเนี้ยคูณกันต้องเท่ากับ121อย่างเมื่อกี้มันก็คือเท่ากับ11คูณ11อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อย่างนี้เราก็มาดูกันว่าอะไรคูณกัน3ครั้งแล้วได้64ง่ายๆเลยคือจับ64มาตั้งหารเลยค่ะลองหาร2ดูง่ายสุด2 3 6 2 2 4 2 16 2 8 2 4 2 2 1 2 3 4 5 6จะเห็นว่าเป็น2คูณกัน6ครั้งจับมัดรวมให้เป็น4 6 ครั้งนะคะ เราเห็นว่ามันสามารถทำให้เป็น 3 ครั้งได้ ก็จะกลายเป็น2คูณ2เป็น 4 เป็น 4 เป็น 4 ก็จะกลายเป็นว่า มันเป็นรากที่ 3 ของ 64 นะคะ คือรากที่ 3 ของ 4 คูณ 4 คูณ 4 ถอดออกมานะคะ ก็เท่ากับ 4 ตรงนี้ถ้าใครไม่ทันหรือยังไงก็สามารถเม้นใต้คลิปบอกมาได้เลยนะคะ จะได้อธิบายเรื่องการถอดรากออกมาต่างหากนะคะ ตรงนี้เท่ากับ 4 ใช่ไหมคะ 4 คูณ 27 นี่ก็คูณออกมา 4 7 28 4 2 8 9 10 ได้ 108 ดังนั้นก็เปรียบเทียบได้แล้วว่าสดมกเท่ากับ 108 สดมขเท่ากับ 108 มีค่าเท่ากันนะคะ เท่ากันก็ตอบข้อ 3 ค่ะ สดมกเท่ากับสดมข ผ่านไป 3 ข้อนะคะ ถ้าไปทำข้อสอบจริงๆมันจะไวมากเลยนะคะ ข้อสอบเรื่องสดมเป็นตัวทำเวลาได้ดีเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ เขาให้ว่าสดมกเท่ากับ a บวก b สดมขเท่ากับ a ลบ b โดยที่มีสดมขกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมค่ะ เขาให้เงื่อนไขว่า a ต้องมากกว่า 1 และ b ต้องมากกว่าลบ 1 นะคะ แบบนี้เราก็ลองแทนค่าดูนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของตัวแปรอีกแล้ว เราต้องมาแทนค่า สมมุติว่าแทนค่าครั้งแรกของเรานะคะ เราให้ a มากกว่า 1 เราให้ a เป็น 2 เพราะว่า 2 มากกว่า 1 ถูกไหมคะ ต่อไป b น้อยกว่าลบ 1 ลองให้เป็นลบ 2 ดู เพราะว่าลบ 2 ก็น้อยกว่าลบ 1 จากนั้นก็นำค่าที่เราแทนค่าในที่เราสมมุติเนี่ยไปแทนในสดมกและขอดูค่ะ a บวก b ก็เท่ากับ 2 บวกกับลบ 2 แล้วก็สดมข a ลบ b ก็เป็น 2 ลบกับลบ 2 ค่าเท่ากับอันนี้เป็น 0 นะคะ อันนี้เครื่องหมายลบเจอลบเป็นบวกนะคะ ก็เท่ากับ 4สำหรับการแทนค่าในครั้งแรกของเรานะคะ จะเห็นว่าสดมขมากกว่าสดมกค่ะ เราลองแทนเป็นค่าอื่นนะคะ ถ้าหากว่าเรายังไม่มั่นใจนะคะ ลองแทนค่าครั้งที่ 2 ดู ครั้งที่ 2 เราลองสมมุติว่าให้ a เป็นเท่าไหร่ดี เราลองให้ a เป็น 3 ดูนะคะ เราให้ b เป็นค่าที่ให้มันเป็นเลขที่ค่าสมบูรณ์มากกว่า a ดู งั้นให้เป็นลบ 5 ลองเปรียบเทียบลักษณะ เวลาเราเปรียบเทียบก็ลองเปรียบเทียบให้แบบค่าสมบูรณ์ของมันมากกว่ากันน้อยกว่ากันดู ลองพลิกไปพลิกมาดูนะคะ นะให้ a เป็น 3 a เป็น 3 บวกกับ b เป็นลบ 5 a เป็น 3 ลบกับ b เป็นลบ 5 ตรงนี้ก็จะเท่ากับลบ 2 ตรงนี้เท่ากับ 8 เปรียบเทียบกันอย่างนี้ ก็ยังเห็นว่าสดมขอมากกว่าสดมกนะคะ อย่างนี้เราก็พอจะสรุปได้แล้วว่า สดมขอมีค่ามากกว่าสดมก ก็ตอบข้อ 2 นะคะ ต่อไปนะคะก็มา ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เขากำหนดให้สดมกคือ 5 เท่ากับ สดมกคือ a กำลังสอง สดมข b กำลังสอง โดยที่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมจากสดมคว่า a และ b ต้องมากกว่า 0 มาอีกแล้วโจทย์ตัวแปรก็ต้องแทนค่านะคะ a และ b มากกว่า 0 ลองให้ a เป็น 1 แล้วก็ b เป็น 2 ดูนะคะ เพราะว่า 1 และ 2 ต่างฝ่ายก็ต่างมากกว่า 0 ใช่ไหมคะ 1 กำลังสองกับ 2 กำลังสองก็เป็น 1 เป็น 4 การแทนครั้งแรกจะเห็นว่าสดมขมากกว่าสดมกนะคะ ลองทำการแทนครั้งที่ 2 ดู ครั้งที่ 2 เราลองสมมติให้ a เป็น 3 แล้วก็ b เป็น 2 ดู เพราะว่าไม่ว่ายังไงนะคะ ทั้งสองเนี่ยมันก็มากกว่า 0 อยู่ดี ก็เป็น 3 ยกกำลังสอง แล้วก็ b ก็เป็น 2 ยกกำลังสอง 9 4 แบบพอแทนครั้งสองแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าสดมกมากกว่าสดมขแล้ว แบบนี้นะคะเราสรุปไม่ได้นะคะว่าสดมกหรือขมากกว่ากัน ดังนั้นแบบนี้ก็คือตอบข้อ 4 ค่ะ ก็คือว่าไม่สามารถสรุปค่าในสดมกหรือสดมขว่าข้อไหนมีค่ามากกว่ากัน เราจะลองแทนแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้ลองแทนให้มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขดู กำหนดค่าอยู่ภายใต้เงื่อนไข ถ้ามันมีคำตอบที่เป็นไปได้ใน2ทางแบบนั้นก็คือสรุปไม่ได้ค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้เขาบอกว่า สดมกคือ a กำลังสอง สดมข b กำลังห้า แล้วก็มีกำหนดเพิ่มเติมสดมคบอกว่า a ต้องมากกว่า b ตัวแปรก็แทนค่าเหมือนเดิมนะคะ ในครั้งแรกนะคะ จะลองสมมติให้ a เป็น 2 ดูนะคะ มากกว่า b ให้ b เป็น 1 สดมกเท่ากับ a กำลังสองก็เป็น2กำลังสอง b กำลัง5เป็น1ยกกำลัง5ก็เท่ากับ4นะคะ เท่ากับ1แทนครั้งแรกจะเห็นว่าสดมกมากกว่าสดมขนะคะ ยังไม่แน่ใจลองแทนค่าใหม่ดีกว่า ต่อไปเราลองแทนค่าให้ a เป็น3ดู แล้วก็ให้ b เป็น2 3ก็มากกว่า2นะคะ ก็เป็น3ยกกำลัง2แล้วก็2ยกกำลัง5 3ยกกำลัง2 3 3 9 2ยกกำลัง5ก็2คูณกัน5ครั้ง2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8 8คูณ2ได้16 16คูณ2ได้32 32เห็นว่าแทนครั้งที่2นะคะ สดมขมากกว่าสดมกแบบนี้ก็สรุปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นไปได้ทั้ง2กรณี นี้ก็ตอบข้อ4สรุปไม่ได้ค่ะ ค่ะโจทย์ของในเรื่องสดมก็จะประมาณนี้ มันจะอยู่ที่ว่าไอ้ที่เขาค่าที่เขาให้เปรียบเทียบเนี่ยมีความยากง่ายประมาณไหนนะคะ แต่ก็จะไม่ได้ยากอะไรมาก เป็นตัวที่ทำให้เราเก็บคะแนนทำได้ไวมาก เดี๋ยวครั้งต่อไปจะลงข้ออื่นๆเพิ่มเติมมาให้นะคะ ในเรื่องของสดม เพราะว่ามันก็ยังมีอีกหลายรูปแบบเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจด้วยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนก็แท็กเพื่อนนะคะ ช่วงนี้เขาก็เลื่อนสอบออกไป ยังไงก็ทำให้เราได้มีเวลาเตรียมตัวสอบเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะก็สู้ๆรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ